โรงเรียนวัดบางขวาก เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลย่านยาว อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 คติพจน์ประจำโรงเรียน สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ สีประจำโรงเรียน น้ำเงินเหลือง ปัจจุบันมีนายจิรวัฒน์พึ่งสุข ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางขวาก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 24 คน ด้านการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนวัดบางขวาก ได้จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นอกจากนี้ โรงเรียนวัดบางขวากยังมีบุคลากรครูที่มากด้วยประสบการณ์และความสามารถในการถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนวัดบางขวากได้จัดสภาพแวดล้อมของโรงเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ทั้งห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย ห้องสมุดที่เปิดบริการให้กับนักเรียน ครู และคนในชุมชน มีการให้บริการระบบสารสนเทศที่ทันสมัยสำหรับการศึกษาค้นคว้าอีกด้วย ห้องเรียนจักสานไม้ไผ่ ห้องแสดงผลงานนักเรียน ห้องเรียนเบเกอรี่ สนามเด็กเล่นภายในโรงเรียนสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาล สนามกีฬาที่ส่งเสริมการออกกำลังกายของนักเรียน ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จัดระบบสารสนเทศในโรงเรียนอย่างเป็นระบบ นอกจากนั้นยังจัดระบบอินเทอร์เน็ตไร้สายให้ครอบคลุมทั้งโรงเรียน ช่วยสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนทั้งในและนอกโรงเรียน เพื่อเสริมสร้างทักษะและกระบวนการเรียนรู้ในทุกๆด้าน จากการทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ ในการบริหารงานอย่างมีคุณภาพ และการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ ได้นำมาซึ่งผลงานที่ภาคภูมิใจดังนี้ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวด OTOP Junior Contest ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ การนำเสนอผลงานดีเด่นภาคกลาง โครงการเรียนดีประจำตำบล หนึ่งโรงเรียน หนึ่งอาชีพ หนึ่งผลิตภัณฑ์ ได้รับโล่รางวัลผ่านการประเมินเป็นสถานศึกษาพอเพียงต้นแบบ ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแสดงทางวิทยาศาสตร์ งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ระดับภูมิภาค ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดเพลงอีแซว ระดับประถมศึกษา นักเรียนโรงเรียนวัดบางขวาก ได้รับคัดเลือกเข้ารับทุน โครงการทุนการศึกษาพระราชทาน มทส จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 2 ปีซ้อน นักเรียนโรงเรียนวัดบางขวาก ได้รับคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น และเข้ารับโล่ยกย่องเชิดชูเกียรติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณระดับดีเยี่ยม ด้านการบริหารและการจัดการสถานศึกษา ในการประกวดหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 2 กิจกรรมบริษัทสร้างการดี ระดับประถมศึกษา ระดับภูมิภาค เป็นโรงเรียนแกนนำในการใช้หลักสูตรท้องถิ่น ภูมิปัญญาพื้นบ้านภาคกลาง ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่ผ่านเกณฑ์คุณภาพโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน รางวัลชนะเลิศ กิจกรรมจักสานไม้ไผ่ ระดับชั้นประถมศึกษา และมัธยมศึกษา ระดับประเทศ หลายปีติดต่อกัน นอกจากนี้ การบริหารงานอย่างมีส่วนร่วม ส่งผลให้โรงเรียนวัดบางขวาก ได้รับการสนับสนุนและความไว้วางใจจากผู้ปกครอง ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนในสถานศึกษาเป็นจำนวนมาก สถานศึกษาแห่งนี้ได้รับใช้ชุมชนและองค์กรต่างๆ มากมาย จากการทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจของผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน โรงเรียนวัดบางขวากจึงเป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ ทรงคุณค่าสง่างาม สมกับเป็นสถานศึกษาที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนอย่างแท้จริง